สวัสดีค่ะ เอ่อวันนี้มาสั้นๆนะคะเอ่อไลฟ์ให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารนะคะ พี่กิฟจะเอ่อมีหลักสูตรในวันที่สิบธันวาเนี้ยนะคะ จะเริ่มจะเริ่มจะเริ่มเปิดให้เข้าเรียน ตอนนี้ก็เปิดให้ลงทะเบียนแล้วทีนี้เอ่ออยากจะพูดให้ฟังว่ามันสำคัญยังไงเรื่องของการสื่อสาร ก็คือว่าเรารู้อยู่แล้วแหละว่า เอ่อมนุษย์เนี่ยเนาะเป็นสัตว์สังคมนะคะ มีมีมีอารมณ์ มีความรู้สึก มีเอ่อมีพัฒนาการนะคะ มีความคิด มีจินตนาการนะคะ ทีนี้การที่เอ่อมาอยู่ร่วมกันเป็นสังคมเนี่ย คือการสื่อสารเนี่ยมันไม่ใช่ที่มันไม่ใช่แค่ว่าเราสื่อสารจากตัวเราออกไปหาคนอื่นนะ มันยังมีการสื่อสารที่มันกลับเข้ามาหาตัวเราเองด้วยนะคะ เดี๋ยวดูเวลาแป๊บหนึ่งพอดีไฟมันจะไฟมันจะดับ เพราะฉะนั้นอยากจะ wrap up ตรงนี้พูดให้เร็วที่สุดเท่าที่เท่าที่จะทำได้ก่อนไฟดับ เพราะวันนี้มามาไลฟ์ที่ทำงานนะคะ มันก็จะมีการสื่อสารที่กลับเข้าไปหาตัวเราเองด้วยคุยกับตัวเราเองด้วยนะคะ แล้วก็สื่อออกไปที่ผู้อื่นนะคะ ตรงนี้อย่างที่บอกก็คือว่ามันเป็น tool เครื่องมือในการที่เราจะเข้าใจนะคะออยู่ร่วมกันในสังคมทำยังไงให้ให้ จะมีความสุขมีความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ จะมีความสำเร็จจะมีความเข้าใจกันดีเนี่ยมันอยู่ที่วิธีการสื่อสาร เยอะมากเลย แล้วก็ เรื่องของการที่เราจะนอกจากนั้นเนี่ยการสื่อสารเนี่ยมันเอาไว้ใช้ในการที่ ส่งทอด วัฒนธรรมนะคะ เรื่องทางเกี่ยวกับทางสังคมส่ง ส่งทอดความรู้นะคะ วิวัฒนาการต่างๆ วัฒนา เรื่องของ innovation คือทุกอย่างที่สังคมมนุษย์เนี่ยมันจะ เเขาเรียกว่าอะไรอะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ จากเดิมที่ เป็นร้อยสองร้อยปีก่อนเนี่ยก็ยังใช้เกวียนอยู่ใช่ไหมตอนนี้มีรถไฟความเร็วสูงมีเครื่องบินที่ เรียกว่า บินความเร็วเสียงเลยเท่ากับความเร็วเสียง หรือสามารถที่ไปอวกาศได้แล้วเนี่ยมันพื้นฐานมันคนเรามันจะเรียนรู้และต่อยอดได้ยังไงมันก็ต้องใช้เรื่องของหลักการสื่อสารนั่นแหละที่จะสื่อออกไปที่จะสอนออกไปบอกออกไปนะคะเอ่อเพื่อที่จะให้คน คนอื่นหรือคนรุ่นต่อไปอ่ะได้เรียนรู้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็พูดโดยรวมๆมันมีความสำคัญมากทีนี้ เรื่องสำคัญสองเรื่องที่อยากจะพูดนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของของการสื่อสารก็คือว่าจริงๆแล้วถึงเราทุกคนเนี่ยมีมีความเป็นเป็นมนุษย์ทุกคนเนาะ แต่ว่า type ลักษณะของที่เราชอบหมายถึงว่าความถนัดในการที่เราจะ สื่อสารออกไปในแต่ละคนวิธีการไม่เหมือนกันนะคะ ไม่เหมือนกันด้วย character character ของตัวเราเองนะคะ เราเกิดมาเป็นคนแบบ type แบบเนี้ยนะคะ เช่น เราชอบการสื่อด้วยการกระทำมากกว่าคำพูด หรือว่าเราชอบพูด คนเร็วมากกว่าคนที่ช้านะคะ เราเป็นคนที่เร็วก็ ไม่ไม่มาก็ก็จะพูดอะไรเร็วๆสั้นๆนะคะ ตรงประเด็นแต่อย่างเงี้ยเราเป็น type ที่ต้องคิดคิดไตร่ตรองใคร่ครวญมันก็จะก็จะต้องช้าลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของบุคลิกภาพเรื่องของ type ตั้งแต่เป็นเป็นคนเราเป็นคนแบบไหนเนี่ยมันก็มันก็มีผลกระทบต่อเรื่องของการสื่อสารนะคะ ทีนี้ส่วนที่สองก็คือว่ามันเป็นเรื่องของ mindset นะคะ เรื่องของความคิดความเชื่อ belief system ภายในภายในตัวเราภายในภายในความคิดเราว่า เอ่อสิ่งที่เราเราเราสื่อเราสื่อสารออกไปเนี่ยเรามี mindset กับเขายังไง คิดยังไง เช่น อืม เราคิดว่า สื่อบางคนมีมี mindset ว่า อาจจะไม่เคยรู้เลยว่า เอ่อคนแตกต่างกันนะคะ มี mindset ที่เมื่อก่อนนี้เป็นนะ ก่อนอายุ สามสิบห้า ก่อนที่จะมาเรียนรู้ศาสตร์ต่างๆ ทางด้านการพัฒนาตัวเองเนี่ย เรียนทางด้าน engineering มาตลอด แล้วก็เป็นคนที่แบบ เป็นตัวของตัวเองสูงอะ่ะ คิดว่าตัวเองถูกอยู่อยู่ คิดว่าความคิดของตัวเองถูก เพราะว่าเรียนหนังสือเยอะอะไรอ่านเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะ ความความรู้ความความการการอ่านเนี่ยเราก็อ่านด้วยแว่นตาของเราเองเนี่ยวันนี้ใส่แว่นนะคะ อ่านด้วยมุมมองของเราพอตีความก็ตีความด้วยด้วยตัวเอง ก็คิดว่าโหสิ่งที่ตัวเองมาอ่านมาเนี่ยถูกก็คือคิดว่าทุกคนเท่ากัน นะคะความคิดก็คือว่า เอ่อความเท่ากันโดยความเป็นมนุษย์มันใช่นะคะแต่ความความเท่ากันโดยความเหมือนน่ะมันไม่ใช่นะคะ เออแล้วพี่ก็คิดว่าอ่า เราเราทำได้เราทำงานแบบนี้ได้เราทำงานละเอียดเราทำงานรอบคอบลูกน้องเราก็ต้องเป็นแบบนี้ได้เพราะว่าเป็นคนเหมือนกัน เอออะไรเนี้ยเนี่ยมันเป็น mindset ที่คิดว่าคนเหมือนกัน ทุกคนแล้วคิดว่า เราอะพูดพูดเพราะเราพูดพูดแบบเนี้ยการพูดช้าการพูดเพราะการพูดแบบคนเรียบร้อยอะไรเงี้ยเราเป็นคนเรียบร้อยเนี่ยคนอื่นก็ต้องพูดแบบเรียบร้อยกับเราสิมันเป็นเหมือนนอมเดียวกันเหมือนกับว่าเออ เออคนที่พูดพูดจาโผงผางเนี่ยคือแบบ คือแบบเป็นคนไม่ดีคนไม่ใช่ไม่ใช่คือคุณต้องพูดได้สิ แสดงว่าคุณไปอยู่ไหนมาอะไรอย่างเงี้ยคือคุณถึงพูดพูดจาโผงผางอะไรเงี้ยคือพี่ไม่เคยมีความเข้าใจเลยนะคะว่าคนมันแตกต่างกันนี่นี่เป็นตัวอย่างของ mindset ที่ ที่ที่ที่บอกว่า หรือแล้วก็ belief system ข้างในอ่ะคือบางคนบางท่านไม่รู้นะคะว่าคนมันแตกมันแตกต่างกัน พอเรารู้ตระตระหนักรู้ได้เนี่ยว่าคนแตกต่างกันเนี่ย เราจะมีความเข้าใจคนนะคะแล้วก็เริ่มเข้ามาเรียนรู้ว่าเออเฮ้ย คนเขาไม่เหมือนกันนะเออเขาพูดพูดมาอย่างเงี้ยเขาความหมายเขาเออ อย่างหนึ่งเนี่ยเราตีความด้วยกรอบแว่นตาของตัวเราเองหรือเปล่านะคะมันถึงทำให้ไม่เข้าใจกันเขาก็ไม่ได้มีเจตนาร้ายนะหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของเรื่องของเรื่องของ belief system เนาะบางคนนะคะอย่างเช่นพ่อแม่อย่างเงี้ย อาจจะมีความเชื่อนะคะว่า เออหวังดีกับลูกเออ หรือว่า ต้องต้อง สื่อสื่อสารออกไปเพื่อที่จะ control แล้วก็ควบคุมพฤติกรรมของของลูกหรือว่าของของลูกน้องอะไรเงี้ยให้ทำตาม คือคิดว่าการการพูดหรือการการการสื่อสารออกไปเนี่ยคน เราเป็นพ่อเป็นแม่หรือเราเป็นครูบาอาจารย์เราเป็นเจ้านายเนี่ย ต้องเชื่อสิ เออ ต้อง สั่งอะไรไปก็ต้องทำสิเพราะฉะนั้นปัจจัยมันมีมากมายเลยในการที่เออคนสั่งไปแล้วไม่ทำบางคนก็ไม่ชอบคำสั่ง บางคนบางคนไม่ได้มีไม่ได้มีความคิดในในแนวนั้นคือคิดกลับกันลูกก็คิดว่าเขาเท่าเทียมกันในความความเป็นมนุษย์เหมือนกันทำไมทำไมพ่อแม่สั่งแล้วเขาจะต้องทำอย่างนี้ด้วยแล้วมันมีเหตุผลอะไร อย่างเงี้ยนะคะเอ่อคือจุดประสงค์และวัตถุของวัตถุประสงค์ของการใช้การสื่อสารเนี่ยมัน ต่างฝ่ายต่างไม่ไม่เหมือนกันไม่เข้าไม่ไม่ไม่เท่ากัน เอ่อคิดกันคนละฝั่งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นประโยชน์ในการที่เราจะต้องมาเรียนรู้ว่าเอ่อทายคนนะคะ ลักษณะโดยกว้างๆนะคะพี่คงไม่ได้ได้ลงไปไม่อยากจะลงทฤษฎีเยอะเพราะทฤษฎีจะจับตรงไหนมันก็เยอะไปหมดนะคะเอาเป็นภาพกว้างๆว่าให้รู้ว่าเอ่อคนมีความแตกต่างกัน ถ้าเราจะสื่อสารกันให้เข้าใจเราต้องเข้าใจใน concept ตรงนี้ด้วยข้อสองก็คือว่าความคิดเอ่อ mindset ข้างหลังมันไม่เหมือนกันนะคะ หรือว่าวัตถุประสงค์ในการสื่อสารเนี่ยมันเหมือนกันเอ่ออย่างเช่นเอ่อเคยเคยมีลูกน้องนะ เขาเข้ามาคุยกับเราทีไรเนี่ยคือเหมือน เหมือนพูดบังคับให้เราอ่ะเอ่อทำตามในสิ่งที่เขาต้องการอ่ะคือคือเราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราอ่ะเป็นเป็นหัวหน้าเขานะทำไมเขาเข้ามาแล้วเขามาสั่งเราตลอดนะคะ แล้วก็พอเราค่อยๆเข้าไปในกระบวนการความคิดเขาเนี่ยเราก็จะเห็นว่า mindset ของเขาอ่ะอืม คิดว่า มันมีความคิดเดียว นะ สิ่งเดียวที่ถูกคือความคิดของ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 เขาเขาต้องการ deploy ความคิดของเขาลงไปเขาไม่ไม่เคยรู้เลยว่ามันมี เอ่อ option อื่นๆนะคะมีทางเลือกอื่นๆที่เดินที่สามารถเดินไปในจุดจุดมุ่งหมายเดียวกันอย่างเงี้ย เอ่ ได้ได้เอาคำออกมามันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นแนวความคิดของเขาอย่างเงี้ยนี่เป็นเป็น mindset ของเขา ข้อสองก็คือว่าเออ เขาอาจจะมีมี mindset ในในการคิดที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ต้องเออ คือคือคืออันนี้คนไทยในสมัยก่อนอาจจะเป็นก็ได้คือว่าไม่ไม่ไม่แสดงความคิดเห็น คือแบบอืม อะไรอะคือคนที่เห็นต่าง คนเราเห็นต่างกันไม่ได้ ต้องแบบเหมือนสอดคล้องไปต้องเป็นต้องเป็นไปตามความคิดนี้ต้องเป็นไปตามนอมนี้ ความแตกต่างคือความผิดปกติอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นการแสดงออกมาก็ก็จะเหมือนแบบพยายามที่จะเค้นบังคับ คือมีสองทางก็คือว่าพยายามที่จะเค้น เออกระโชกโฮกฮากใช้ใช้ใช้ power ใช้พละกำลัง ใช้เสียงดังเข้าข่มอย่างเงี้ย เพื่อที่จะให้คนอื่นยอมรับอย่างเงี้ย เพราะว่า mindset เขาคิดว่าแบบ <laughs> อ้ายมืดแล้ว โอเค ก็เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวตรงนี้อาจจะต้องจบเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเอ่อ พี่เอ่อเดี๋ยวดูซิว่าจะต่อได้ไหม ค่ะ วันนี้ต้องต้องขอบคุณมากนะคะ เราฝากติดตามด้วยค่ะ พอดีไฟดับแล้ว ค่ะ